ตำรวจบุคคลวัดตรีทศเทพหาหลักฐานเพิ่มเติมหลังเจ้าคุณอาศึกที่หนองคายก่อนหายตัวไปอย่างปริศนา เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ พี่แบงค์ถ่ายพี่แบงค์ถ่ายไว้พี่แบงค์ถ่ายไว้ พี่แบงค์ถ่ายไว้
อ๋อสวัสดีครับ ดูแล้ว543เป็นยังไงบ้างครับพี่
วันนี้ได้อะไรบ้าง
เอาเอกสารอะไรไปบ้างไหมครับ
เอาอะไรไปบ้าง
การเงินหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับพี่จากทางท่านเจ้าอาวาส
ทางวัดให้การร่วมมือดีไหมคะ
เราพบข้อมูลจาก ที่เรามาลงขอโทษครับขอโทษครับ พบอะไรบ้าง
อันนี้คือตรวจเสร็จแล้วเหรอคะ หรือว่าต้องกลับมาอีกไหมคะ
โอ้ย ขอบคุณครับ
หัวกล้องใคร ช่องสามมีปัญหานะ
ด้านชาวบ้านในละแวกวัดตรีทศเทพเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ไม่เคยเจอท่านไม่เคยออกมาเลยอ่ะมีเคยเห็นอยู่ครั้งเห็นแต่หลัง เพราะว่าไม่เคยออกมาเยี่ยมประชาชน ไม่เคยแบบว่ามาสุงสิงว่างั้นเถอะ เหมือนกับว่าท่านอยู่ในกุฏิอย่างเดียวเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่ายังไง
เป็นเพราะเป็นด้วยความที่เป็นวัดหลวง อะไรอย่างนี้ด้วยไหม
แต่พระรูปอื่นท่านก็ยังออกมาบิณฑบาตออกมาเดินยังมีคุยมีอะไรยังรู้จักกันนะ รูปอื่นอ่ะ
ถ้าเทียบกันกับเจ้าอาวาสคน เก่าอะไรอย่างเงี้ยแตกต่าง
คนเก่านี่ใจดี คนเก่านี่เขายัง มีช่วยเหลือพวกประชาชนบ้างอย่างคนขายของอ่ะท่านอนุญาตให้ขายได้อยู่ฝั่งนู้น แต่พอเปลี่ยนนี่คือว่าท่านก็ว่าไม่สวยงาม ท่านก็ไม่ให้ขาย ก็เหมือนเราขายอยู่ฝั่งนู้นแหละเมื่อก่อนเนี้ยก็เลยต้องมาขายฝั่งนี้ไงมาเช่าห้อง ท่านบอกดูแล้วไม่สวยงามเพราะว่ามันเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเองแต่ไม่เคยเห็น ท่าน
กี่ปีได้แล้วคะที่
ปี
ปี65
จ้าตั้งแต่ต้นปีรู้สึกท่านจะมา ต้นปี65แหละเพราะเราก็มาอยู่นี่65
ก็คือทันทีที่ท่านมาก็ต้องย้ายที่ขายของเลย
ย้าย ใช่ย้ายเข้ามาเนี่ยปี65
อย่างนี้มันทำให้เราต้องเช่าที่อะไรมาก
ก็นั่นแหละ ใช่ก็ต้องเสียเงินไงเสียเงินเพิ่ม
เดือดร้อนกันหมดไหมคะ
ก็เดือดร้อนนะเพราะว่าเขามาจัดระเบียบเขาไม่ให้ใครขายเลยอ่ะพูดง่าย
แม่ขายตรงริมทางมานานยัง
ๆนานแล้วเป็น10 ปีแล้ว
เป็น 10 ปีแล้วอืม
จ้า คนขายไก่ขายนานกว่าอีกขายมา20 ปีแล้วตั้งแต่เจ้าอาวาสรุ่นก่อน
อืม
ท่านบอกว่าทำมาหากินท่านก็เลยปล่อยให้ขาย
อืม
รุ่นก่อนนะ
ค่ะแต่ตรงนี้เราได้พยายามทำความเข้าใจไหมคะว่า
เขาเข้าใจว่าเขาบอกว่าไม่สวยงามก็ต้องทำตามเขาอ่ะ
หมายถึงว่าเราได้พยายามทำความเข้าใจกับเขาไหมว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะไปย้ายเพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขา อ๋อเข้าใจเราก็เคยพูดนะแต่ท่านไม่เคยออกมาพูดท่านให้คนอื่นมาจัดการพวกเทศกิจพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเหรอ
ว่างั้นเถอะ
แปลว่าเจอท่านตรงๆเนี่ยน้อยมาก
จัดการ ไม่เจอเลยมีแต่เห็นเดินพอดีมีคนเขาบอกนั่นไงเจ้าอาวาสนั่นเนี่ยว่าเห็นแต่หลังแค่นั้นเอง
ไม่เจอเลย
แล้วชื่อเสียงของทางท่านเจ้าอาวาสอะค่ะในมุมมองของประชาชนแถวเนี้ยเป็นยังไงบ้างอะ
อ๋ออันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าคนแถวนี้ก็ไม่เคยพูดถึงเลย
อืม
ไม่เคยพูดถึงเจ้าอาวาสเลยมีแต่ลูกวัด
ค่ะ
พระลูกวัดที่เป็นท่านเจ้าคุณท่านมหาท่านอะไรเงี้ยอันนั้นจะออกมา
อืม
พูดกับ คนข้างนอกพูดง่ายๆอย่างหลวงพี่สามารถอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะมาจัดพวกปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นชาวบ้านก็จะรู้จักก็จะมีการพูดคุยกันบ้างแต่ถ้าเป็นเจ้าอาวาสเลยไม่เคยเลย
แล้วทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าขออนุญาตนะคะแถวนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไรอะ
ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่ส่วนตัวเราก็ในเมื่อท่านเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ไปยุ่งกับท่านแค่นั้นเอง
เหมือนต่างคนต่างอยู่
แค่นั้นอ่ะเพราะว่าท่านก็ไม่เคยมาช่วยเรา
อืม
เราก็ทำมาหากินอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมไม่มีว่าดีขึ้นก็ไม่มี
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ